ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนเพื่อหาแนวทางกระตุ้นการใช้ประโยชน์จากตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหวังลดมาตรการแทรกแซงราคาและลดภาระการเงินการคลังในงานสัมมนาครบรอบ 10 ปี นางพิรมนเจริญเผ่ารองปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวในการเปิดสัมมนา1ทศวรรษเอเฟกกับบทบาทการสร้างเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรไทยในโอกาสที่ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือเอเฟกครบรอบ 10 ปีของการเปิดซื้อขายล่วงหน้าว่าถือเป็นโอกาสดีที่จะมีการระดมความคิดเห็นเพื่อใช้ประโยชน์จากตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าในการบริหารความเสี่ยงและใช้ในการวางแผนการผลิตและการตลาดรวมทั้งยังเป็นการลดภาระทางการคลังของประเทศและเพิ่มความมั่นคงทางอาหารโดยนายศักดาทองปราดผู้ทำการแทนผู้จัดการตลาดเอเฟกยอมรับว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาตลาดเอเฟกยังไม่มีบทบาทในการรักษาเสถียรภาพของราคาสินค้าเกษตรอย่างเต็มประสิทธิภาพเนื่องจากยังมีการใช้นโยบายแทรกแซงราคาจนทำให้กลไกไม่สามารถทำงานได้รวมทั้งยังติดปัญหาสภาพคล่องอีกด้วย ขณะที่นายทวีศักดิ์เจริญเศรษฐศิลป์นักยุทธศาสตร์อาวุโส สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอแผนการศึกษาการพัฒนาระบบตลาดสินค้าเกษตรของประเทศไทยโดยใช้กลไกตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าว่าตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการยกระดับรายได้เกษตรกรโดยอาศัยกลไกตลาดและอาศัยช่องทางความต้องการในการป้องกันความเสี่ยงของทั้งเกษตรกรและผู้ซื้อสินค้าเกษตรที่เข้ามาป้องกันความเสี่ยงจากตลาดล่วงหน้าจึงจำเป็นที่สินค้าเกษตรจะต้องมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงด้านราคาเช่นเดียวกับเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงทางการเงินที่มีการใช้กลไกการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าหรือสัญญาฟิวเจอร์โดยการซื้อขายผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าช่วยทำให้ค่าเฉลี่ยของรายได้เกษตรกรที่ต้องสูญเสียจากความผันผวนของราคาลดลงถึงร้อยละ 6.4 ของรายได้ดังนั้นในระยะยาวไทยควรมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในการพัฒนาระบบตลาดสินค้าเกษตรเพื่อให้กลไกตลาดทำงานได้โดยทยอยลดการแทรกแซงราคาจนสามารถยกเลิกการแทรกแซงในระยะยาวและหันมาใช้ประโยชน์จากกลไกตลาดการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรและเครื่องมือบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆโดยเฉพาะกลไกตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ